สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องไทยซ่าครับ วันนี้เราจะมากินผัดหมี่โคราชนี่ฮะ ผัดหมี่โคราชเพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาลองกินกันฮะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง หมี่โคราชนะฮะ อันนี้ซื้อมาสามห่อหนึ่งร้อยบาท ลองกินดูร้อนๆเลยโอ้โห ควันขึ้นเลยอืมดีที่เติมพริกไปหน่อยเมื่อกี้ ซอสก็จะออกหวานๆนะ หวาน ซอสออกหวานๆเลย อันนี้ผัดกินเองนะ ซื้อมาแล้วมาผัดกินเองเลยอืมอยากจะไปกินข้างนอก แต่ไม่อยากออกไปไหนเหมือนกัน เอาไว้ให้โรคมันหายก่อนฮะ <coughs> ค่อยไปถ่ายทำข้างนอกกันอืมอันนี้ที่จริงก็ต้องใส่ถั่วงอก <coughs> ไอ้ที่หาถั่วงอกไม่ได้ ก็เลยเอาผักกาดขาวมา ใส่แทน ต้นหอมก็ลืมซื้อ <laughs> ได้มาแค่นี้อืมอืมผัดเองกินเองนิ่มดิ ผัดได้นิ่มอืมอืมนะฮะอันนี้ห่อหนึ่งแล้วเนี่ยได้เยอะเลยอืมได้เยอะเลยอ่ะ <coughs> สามห่อหนึ่งร้อยบาทเห็นขายอยู่ข้างล่างตึกก็เลยอุดหนุน ลองเอามาผัดกินดูอืมช่วงนี้ไม่รู้จะรีวิวอาหารอะไร กินง่ายๆแล้วกันครับ <coughs> อืมหน้าตาเหมือนผัดไทยนะ เหมือนผัดไทย แต่เส้นมันเส้นหมี่โคราชนะ อันนี้น่าจะลืมเปิดแอร์ครับ ร้อน อ้าวลืมไปเอ๊ะทำไมมันร้อนไปเรื่อยๆลืมเปิดแอร์ เหงื่อมาเลย ทั้งที่ไม่ได้เผ็ดมาก แต่เหงื่อออก นะครับ หน้าตาหมี่โคราชเนี่ย ในของโอท็อป ของอะไรเอ่ย ตาห้าดาว สูตรต้นตำรับโคราช อืม หมดอายุ สามสิบ มิถุนาหกสาม พอดีเลย ไม่ได้ค่าโฆษณาฮะ โฆษณาให้เลย เพราะยังไงไปโคราชก็ เห็น ในร้านขายของฝากมีเยอะครับวันนี้ คือซอสมาเดิมๆเขาจะหวาน ถ้าใครไม่ชอบหวานก็มาปรุงต่างหากนะฮะ ใส่พริกใส่น้ำปลาอะไรเข้าไป แต่ผมก็ใส่พริกไปนิดนึงเมื่อกี้ <coughs> แล้วหมดละ จำไม่ว่า ในกรุงเทพมี ที่ไหนขายบ้างนะครับ แบบนี้ <coughs> แต่อันนี้เห็นขายอยู่หน้าข้างล่างตึก ก็เลยซื้อมาลองผัดดู แต่กรุงเทพก็น่าจะมีฮะ ลองหาซื้อมากินกันดู ผมว่าอร่อยนะ กินได้ อร่อยด้วย อืม หากินอยู่ฮะ แต่ไม่รู้ที่โคราช เขาขายกันห่อเท่าไหร่นะ ผมก็ <laughs> ไม่เคยซื้อที่โคราชเหมือนกัน แต่ที่นี่ขายสามห่อร้อย ก็น่าจะโอเคอยู่ ถือว่าไม่แพง แต่ที่โคราชอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ อ่ะจะหมดจานแล้วฮะ อร่อย อืม นี่ ออกข้างนอกยากลำบาก ต้องกินในบ้านนะฮะ หมดครับ งั้นก็ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย